เดี๋ยวเราจะไปดู ร้าน Tax free พวกเครื่องสำอางกันนะคะ แล้วก็พวกครีม โลชั่น อะไรอย่างนี้นะคะ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กุ้งจะพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งนะคะ ที่ร้าน drugstore นะคะ มีพวกยา พวกครีม พวกวิตามินอะไรอย่างนี้นะคะ เราไปอัปเดตราคากันค่ะ ไปค่ะ อืม ไปดูกันค่ะ เรามาดูขนมประเภทขนมกันก่อนนะคะ อ่า อันนี้น่าสนใจ อันนี้เป็นรูปภูเขาไฟฟูจินะคะ อืม เป็น candy chewing gum นะคะ อันนี้เป็นรสเมลอนกับรสพีชนะคะ อืม อ๋อ อันนี้ก็เป็นลูกอม เอ้ย เป็นช็อกโกแลตนะคะ มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ อืม เหมาะสำหรับเป็นของฝากเนาะ ถ้าซื้อก็รู้ทันทีว่ามาจากญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ราคา สามร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะ อ่า ให้เพื่อนๆดู นะคะ อืม นี่สวยมากเลยค่ะ เป็นรูปดอกซากุระนะคะ อืม เป็นคุกกี้นะคะ อืม สวยค่ะ อืม กล่องแบบใหญ่มาก มีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยน อืม มาค่ะ คอชาเขียวมาดูกัน ว่าอะไรน่าซื้อบ้าง อืม เพื่อนๆดูนะคะ อืม อันนี้เป็นขนมชาเขียวนะคะ คนรักชาเขียวเนาะ อันนี้กล่องเล็กอยู่ที่ สี่ร้อย เยนนะคะ อันนี้อยู่ที่ แปดร้อย เยนกล่องใหญ่ๆเลย อือฮึ อันนี้ของเกียวโตนะคะ <laughs> ท่านผู้ชมมีภาษาไทยด้วยนะคะ มาดูประเภทไดฟุกุหน่อยนะคะ ไดฟุกุสตรอเบอรี่นะคะ โอ้น่ารักมากเลยค่ะ อยู่แค่เจ็ดร้อยเยนเอง กล่องใหญ่ๆนะคะ อืม รู้เลยว่า ฝากของฝากจากญี่ปุ่นนะคะ อืม เป็นรูปไมโกะนะคะ เออ น่ารักอ่ะ อันนี้ช็อกโกแลตกับ อ่า สตรอเบอรี่นะคะ ราคาเท่ากันนะคะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ สอดไส้สตรอเบอรี่ ข้างนอกเป็นช็อกโกแลตนะคะ อืม อันนี้เป็น banana นะคะ ข้างนอกเป็นช็อกโกแลต ข้างในเป็นครีม banana นะคะ อืม เป็นไดฟุกุนะคะ อืม ใครชอบไดฟุกุ โอ้ย อันนี้ใครรักคุมามอนคะ ดูสิ เป็นช็อกโกแลตนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ คุมามอนค่ะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ ราคาเท่าไหร่ หกร้อยเยนเองค่ะ ราคาดีมาก อืม อันนี้กล่องใหญ่หน่อย คุมามอน อ่า นะคะ อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบ เยนเองค่ะ ถูกมากเลยค่ะ อันนี้เป็นมิ้วนะคะ คุมามอนมิ้ว เจ็ดร้อย เยนค่ะ กล่องเบริ่มเบเทิมเลยนะคะท่านผู้ชม กล่องเบริ่มเบเทิมเลยค่ะ อืม ของฝากนะคะ หมวดขนมเนาะ อืม น่ารักอ่ะ ให้เพื่อนๆดู อ่า ขยับมานิดนึง ใครรักเมลอน ของฮอกไกโดนะคะ อืม อันนี้เท่าไหร่เอ่ยราคา กล่องมันอยู่ไหนเอ่ย อ่า ตรงนี้นะคะ อ๋อ ของฮอกไกโดเนาะ เก้าร้อยห้าสิบ เยนเองค่ะ อืม อืม สวยเชียว โอ้ย เอาใจคนรักโดเรมอนนิดนึง โดเรเอมอนนะคะ อ่า อันนี้อยู่ที่ แปดร้อย เยนนะคะ เป็นคุกกี้นะคะ สอดไส้ช็อกโกแลตนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เฮ้ย โดเรมอน น่ารักมาก แบบกล่องก็มีนะคะ เก้าร้อย เยน น่ารักค่ะ อืม ตอนนี้หน้าร้อนเนาะ item เขาเรียกอะไรนะคะ ครีมกันแดดก็นะคะ ขาดไม่ได้เนาะนะคะ Skin Aqua นะคะ ราคาอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน อืม ถ้า tax free ก็เจ็ดเก้าแปดนะคะ อันนี้ก็มีเขาเรียกอะไรนะคะ เป็น essence ที่เป็น tone up ด้วยนะคะ ปรับสีผิวให้ออกสีชมพูนะคะ อืม นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ อืมสูอันนี้ของ Milano ซี ซี ออกใหม่นะคะ มีครีมกันแดดด้วยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนนะคะ อืม แต่ส่วนตัวแล้วนะคะ พี่กุ้งใช้อันไหน อยู่ไหนนะ เออ เดี๋ยวนะหาก่อนหาก่อน ที่ของพี่กุ้งใช้ไม่มีตรงนี้ อืม อ่า อันนี้ก็ดีนะคะ อืม เป็น super moisturize แบบบำรุงด้วยกันแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบนะคะ อืม นะคะ แนะนำอันนี้ อันนี้ก็ดีค่ะ อืม พวกอเนซ่าก็นะคะ ก็ขายดีนะคะ อันนี้นะคะ ครีมนี้กำลังมาแรงนะคะท่านผู้ชมนะคะ เป็นของ Aqua Bell Aqua Bell นะคะ ตัวนี้เห็นเขารีวิวเยอะมากเลยนะคะ Aqua Bell นะคะ เป็นแบบ brightening หน้าขาวใส แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื่นแบบระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เขาบอกว่าทาไว้กลางคืนนะคะ ตื่นเช้ามาแบบหน้าเด้งนุ่มแบบฟูอิ่มน้ำเลยนะคะ อืม เพื่อนๆอย่าลืมซื้อไปลองใช้กันนะคะ อือฮึ คอลลาเจนหน่อยนะคะ เมจินะคะ อันนี้แบบ ยี่สิบแปด วันนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ เยนนะจ๊ะ อืม ถ้าของอาซาฮีนะคะ แบบ สามสิบ วัน อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เยนนะคะ อืม ถ้าสูตรพรีเมียมเพิ่มพวก โคคิวเทน อะไรอย่างงี้นะคะ ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เยนนะคะ อืม อันนี้คนไทยก็ชอบนะคะ อืม ส่วนเรามาดูไอ้ที่แบบได้รางวัลที่หนึ่งของ Cosmo เนาะ ได้รับความนิยมแล้วก็ขายดีสุดๆนะคะ อันนี้เป็นโฟมล้างหน้านะคะ ของซานะเนาะ ทำจากถั่วเหลืองนะคะ สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เหมาะนะคะ เป็นโฟมล้างหน้านะ อยู่ที่ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ เยนเองค่ะ ราคาดีงามมากค่ะ ส่วนไอ้พวกบำรุงเราก็ไปซื้อพวกแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ครีมดีกว่านะคะ ถ้าโฟมล้างหน้าเอาแบบไม่แพ้นะคะ ก็แนะนำเป็นซานะตัวนี้นะ โอเค เรามาดูพวก lip care กันหน่อยนะคะ อันนี้เป็นของ Mentholatum เนาะ อันนี้ก็คือคนที่เป็นปากนกกระจอกปากแห้งมากๆอะนะคะ อันนี้ก็คือทาแล้วยุบเลยเป็นของ Mentholatum นะคะ อันนี้ก็แนะนำนะจ๊ะ อันนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด เยนนะคะ ส่วนอันนี้ก็แบบมีวิตามินผสมนะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ริมฝีปากนะคะ แบบคนที่ปากแห้งมากๆนะคะ ต้องการ repair เขาเรียกว่าไม่ใช่ repair ต้องการเขาเรียกว่าอะไรนะคะ บำรุงแบบล้ำลึกนะคะ นี่มีวิตามินผสมด้วย อันนี้ก็ดีนะคะ อันนี้อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ เยนนะจ๊ะ อืม ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ อ่า เป็นแบบบีบนะคะ อันนี้ก็วิตามินเยอะนะคะ เต็มเลยค่ะ อันนี้อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นะจ๊ะ อ่า และอีกตัวนะคะ อันนี้มีแบบเขาเรียกอะไรนะ ของ Mentholatum เหมือนกันนะคะ เป็น Medi- Medication นะคะ คือมีตัวยาผสมด้วยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบเขาเรียกอะไรนะคะ นี่ไง Quick Release for Dry and Chapped นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่แบบต้องการความรวดเร็วในการที่จะแบบให้ปากชุ่มชื่นนะคะ จากปากแห้งนะ อันนี้ อันนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ สองอัน ร้อยหกสิบสอง เยนเองค่ะ ถ้า tax free ก็ ร้อยสี่สิบแปด เยนนะคะ อันเดียวก็มีนะจ๊ะ อยู่ที่ แปดสิบแปด เยน อ่า เรามาดูน้ำตบของฮาดาราบุหน่อยนะคะ ขวดสีทองเนาะ อืม อันนี้ที่นี่อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ถ้า แวต ฟรี tax free ก็อยู่ที่ เก้าร้อย นะจ๊ะ อืม อันนี้ก็ต้องซื้อเนาะนะคะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ ของ Milano ซี ซี อันนี้ก็ดีนะคะ มีวิตามินซีเพิ่มความกระจ่างใสแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะคะ น้ำตบของ Milano ซี ซี อันนี้อยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ เยนนะคะ tax free นะ อืม ก็แนะนำตัว Milano ซี ซี นะคะ แล้วก็ฮาดะลาบุตัวนี้นะคะ สีทองประดุจดั่งทอง เพื่อผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ อันนี้พวกคนไทยก็ชอบใช้นะคะ ฟิโน่เนาะ หมักผมนะคะ มาร์กผมเนาะ ที่นี่อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบแปด เยนนะคะ อืม เขาบอกว่าหมักแล้วผมนุ่มชุ่มชื่น มีน้ำหนักนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ อืม นะจ๊ะ อันนี้เนาะ แนะนำนะจ๊ะ มาดูแป้งมัสเมลโล่ของ Canmake นะคะ เป็นแบบ Finish Powder นะคะ ใช้แล้วหน้าเหมือนแบบมีฟิลเตอร์เลยนะคะ ก็จะมีสี สีออกอมแบบขาวนะคะ สำหรับคนผิวสีชมพู ผิวเหลืองนะคะ แล้วอันนี้ออกมาใหม่เป็นสีม่วงนะคะ เดี๋ยวนะคะ How different It's too bright. Can I take it? <laughs> No, your skin very แบบ very soft. Mm, too white for me. Should be like this. Can you recommend? Maybe this one?
ああ、結構白。うん。
Uh, too yellow, right? Mm.
結構ピンク。
I pink.
うーん。
White, white, pink and yellow.
うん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 。
Then purple murasaki ね。
うんうん。結構でも薄い。
はい。
うん、かな。
はい。大丈夫。オーケー、ありがとう。
うんうん。
大丈夫ね。
オッケー。
はいはい。ありがとうございます。ดูสีทาเล็บของ Canmake นะคะ อ๋อ น่ารักมากเลยค่ะ สีสวยมากเลยค่ะ ออกพาสเทลพาสเทลนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ อ่าอืม เราเลือกสีนี้นะคะ สีนี้นะคะ อันนี้ก็พ่นแก้เจ็บคอนะคะ อันนี้ก็ดีนะคะ แนะนำนะจ๊ะ หกร้อยเก้าสิบแปด เยนเองค่ะ แนะนำนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เจ็บคอเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ใช้พ่นได้ดีนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเทมยาแก้ไข้นะคะ อืม อีฟ นะคะ อันนี้ก็แบบสำหรับปวดหัวมากๆนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ ราคาไม่ ราคาไม่แพงนะคะ อืม แนะนำสำหรับคนที่แบบปากแห้งอะไรอย่างงี้นะคะ ปากนกกระจอกนะจ๊ะ ของ Mentholatum อันนี้นะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เยนใช้ดีมากนะคะ ทาแล้วแบบปะที่แห้งที่เป็นขอบขุยแบบหายเลยนะคะ อืม หรือคนที่แบบปากแตกหน้าหนาวอะไรเงี้ยค่ะ หรือปากแตกง่ายก็อันนี้นะคะ ราคาเท่ากันเลยค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เยน อืม หน้าหนาวอะค่ะ กุ้งต้องใช้อันนี้แนะนำนะคะ ใครที่ชอบปากแห้งนะคะ
うーん。
はい、
ฮัลโหลเราก็ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ กับ rate ดีๆของกรุงศรีนะคะ ไปค่ะ ไปดูร้านอื่นกันต่อ